Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so
กัดไม่โดนครับนะ โดนครับนะ น้ำขี้โคลนมาเลยนะครับ ซุ่ม อ้าว แล้วตัวยางหายไปเรียบร้อย นี่ครับแล้วนะ เมกะโลดอนนะครับ ฉลามซิ่งวิ่งกินปลานะครับ ปลาช่อนไซส์สวยๆครับนะดู นี่ ปลาช่อนไซส์สวยๆแล้วนะครับ นี่ น้ำน้อยๆแบบนี้นะครับ ใช้ได้ผลเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับนะเมกะโลดอนฉลามซิ่งวิ่งกินปลานะครับนี่ แต่ตัวปลายางก็ พีชีพไปเรียบร้อยครับมาแล้วตัวเบ็ดครับน่าจะลงท้องไปแล้วหรือไม่ก็สะบัดหลุดในน้ำครับแต่น่าจะหลุดในน้ำแล้วนะฝากด้วยครับฉลามซิ่งวิ่งกินปลาเมกะโลดอน โดนครับนะ โดนครับนะ โดนแล้วครับ หมาครับนั่นนะ นี่ครับนะเป็นปลาช่อนไซส์แบบนี้นะครับ กัดเจ้ากบติดปีกนะครับ 3.8 นะครับกัดปากแหกแบกปลากลับบ้านนะครับนะลมแรงๆวันนี้นะครับเต็มปากเลยนี่ ช่อนไซส์แบบนี้นะครับ นี่ครับฝากด้วยครับนะ กบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อแล้วนะปะ โอ้โหครับหมา ใหญ่ด้วย โดนครับหมาใหญ่ด้วยโอ้ย เอาไม่อยู่เบ็ดน่าจะอ้า เบ็ดอ้าง เบ็ดง้างเลยครับนะ นะกัดข้างหน้าแล้วครับ กัดข้างหน้าเลย โดนครับ หืม สวยๆด้วย ว่ายตามมาแบบว่าเห็นตัวเลยนะครับตัวนี้ ขออนุญาตเช็ด เลนกล้องก่อน จะได้ไม่เห็นช็อตกัดนะครับ ขออนุญาตใช้ gripper ครับ ไม่ยอมอ้าปาก โอเคครับได้แล้วครับนะ ใส่ต่อไป นี่ครับนะปลาช่อนไซส์สวยเลยครับ เต็มปาก นี่ครับเมกาโลดอนครับ สีดำนะครับ ฉลามซิ่งวิ่งกินปลาครับนี่นะเต็มปากครับ มากัดข้างหน้าแล้วผมจะยกอยู่แล้วนะคือมีคลื่นน้ำดันมานะครับ นูนเลยแล้วผมเห็นตัวมันมาแบบดำเมี่ยมเลยนะครับ ส้มไปเลยนะข้างหน้านี่แล้วก็เลยซูมกล้องออกครับจังหวะวัดเนาะ ผมก็ส่งไปพักหนึ่งเลยนะครับแล้วนะนี่ ฝากไว้ด้วยครับฉลามซิ่งวิ่งกินปลาครับเมกาโลดอนครับจากค่ายเจฟฟ็อกนะครับ โอเคครับนะเดี๋ยวไปติดตามชมมันต่อเลยครับ กัดไปแล้วครับนะ กัดไปแล้วครับนะอยู่แล้วครับ มาแล้วครับ ยกขึ้นมาไซส์สวยแล้วครับนะ ไซส์สวยอีกแล้วนะครับ ไอที่ห้อยมาไม่ใช่ปลานะครับตอนแรกสลายนะครับนี่ ครับนะ เมกาโลดอนครับสีดำนะครับ ฉลามซิ่งวิ่งกินปลานะครับนี่เต็มปากครับ โอ้โห ฝากด้วยครับนะเมกาโลดอนครับฉลามซิ่งวิ่งกินปลาตีตื้อๆครับ ตีกี่ทีก็โดนครับ ฝากด้วยครับฉลามซิ่งวิ่งกินปลาเดี๋ยวไปติดตามชมต่อแล้วนะขอถ่ายรูปก่อน
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth.